เขาต้องการให้เราเสียใจหรือดีใจล่ะคะเนี่ย ขอแบนหนังไทยละครไทยฮัลโหลสร้างวีรกรรมก๊อปปี้หนังไทยละครไทยชำแล้วบอกตัวเองเป็น original มีที่ไหนสังทองเงาะถอดรูปถอดอย่างไรให้ดูเหมือนไม่ถอดเปลี้ยพระอภัยมณีที่เคลมท่านสุนทรภู่แต่ไม่สำเร็จไทยเรามีแม่นาคเขมรมีแม่หนุน story เหมือนกันเป๊ะยันโปสเตอร์ขุนช้างขุนแผนของไทยรีเมคกันช้ำแล้วช้ำอีกทำมาแล้วหลายสิบปีแต่เขมรบอก original อยู่เกาะกงที่เขมรไปอีก และละครประวัติศาสตร์บุพเพสันนิวาสที่สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้เขมรได้มีชุดประจำชาติใหม่ภายใน 2 ปีที่ผ่านมา โยนชุดประจำชาติซัมปอที่แท้จริงของเขมรไปแบบไร้เยื่อใยนี่เป็นแค่บางส่วนของการก๊อปปี้หนังและละครไทยเราไปแล้วเอาไปสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ว่าตัวเองเป็น original นะคะ คือการดูละครไทยหนังไทยเนี่ยเรายินดีนะคะ แต่ถ้าเกิดทำพฤติกรรมแบบนี้พูดเลยมันไม่น่ารักค่ะเพื่อนเมย์ถ้าเกิดว่าดูละครไทยหนังไทยแล้วหยุดการก๊อปปี้ไม่ได้ แนะนำให้แบนยาวๆได้เลยค่ะ